อันไม่รู้ก็คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่ครับ
เป็นไงเป็นไงชอบไหม
ชอบสวยมากนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมถามพี่โดนัทเลยอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร
รู้สึก
เป็นสีแบบไทเทเนียม
ออกเป็นสีไทเทเนียมถ้าใครที่ถามบอกว่านี่มันสีอะไรก็คือก็บอกเขาว่าสีสีไทเทครับเทก็ที่ทำมาทั้งหมดนะทุกคนครับเราเข้าไปดูใกล้ๆครับสีไทเทที่ผมเลือกเนี่ยตรงเนี้ยก็เราบอกว่าเลือกเป็นแบบเป็นเกล็ดเขาเรียกว่าอะไรพี่ มันเป็นเม็ดเม็ดเขาเรียกว่านะ
เมเม metallic ครับ
metallic มันแบบสี
เมทัลลิก
metallic เป็นสีที่มัน
มีประกายอยู่ข้างใน
เป็นประกายเขาเรียกว่าสีพิเศษ
ครับ
สีพิเศษด้วย ว่าสวยมากทุกคนครับดูดูจากดูจากรวมๆก่อนนี่
เงานะ
มันเป็นแบบว่าออกแบบเขาเรียกว่ารถแบบวัยรุ่นแบบยุโรปยุโรปเขาเรียกอะไรนะดูไบอ่ะพี่
ดูไบหน่อยดูไบนิดๆแนวดูไบนิด
แนวแนวดูไบ
แนวอะไรนะแนวดูไบ
แนวแบบดูไบอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่นี่นี่ถ้าถ้าทำล้อทองนี่คือดูไบเลยนะ นี่ก็ออกกึ่งดูไบแล้วนะครับ
อืม
สติ๊กเกอร์ออกไม่ต้องแต่งเยอะใช่ไหมพี่
ๆไม่ต้องแต่ง
ไม่ต้องแต่งเยอะเอาครับไปเรียบๆนี้ดีกว่า สวยสวยมากคนเป็นไงครับ ดูแล้วแบบตัดสินใจออกไหมว่าเอ้ย กล้องละเมอเป็นต้นแบบว่ะสีนี้ยังไม่มีใครทำนะครับ ใครที่สนใจนะพี่ พี่โดนัทใครที่สนใจอยากจะ wrap อยากจะมา wrap สีเนี่ย
ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
ติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ
Facebook ครับผมเดี๋ยว ทิ้ง
For Space Car Wrap
ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างเลย
อ่าเดี๋ยวใต้ข้างนี้แล้วก็เราไปขุดหาเอาเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวขุดหาเออใช่ใช่เดี๋ยวต้องยกยกเหล็กแล้วก็
ใต้เนี้ยนะ แล้วก็ไปเอาจอบมาด้วยนะ
หา เอาจอบมาขุดว่าอ้าวมาทิ้งลิงก์ได้ที่
เออใต้นี้นะ
นี้ ใต้นี้อยู่ใต้นี้
ครับ ไอ้เหี้ยใต้ใต้คลิปไม่ใช่ใต้ดิน
นะผมไม่ดูแบบสวยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว้าวมากเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในร่มใช่ไหมที่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้นะโอ้แสงประกายตาแบบเงาวับมากเลยพี่ ให้ดูรอบๆคันกันครับทุกคนนี่เป็นไง สวยวิบวับมากเลย
จะได้ดูรอบ
เออ เออ นี่ครับแล้วก็พี่เขาจะทำไอ้นี้มาให้ด้วยเป็นหุ้ม หกดี นะครับ ให้มันตัดดูแบบว่า
แล้วก็มีหกล่างหกล่าง
ดูเข้มๆหน่อยอ่า นี่หกล่างก็ติด หกดี เหมือนกัน หกล่างใต้นี้ใต้นี้
ได้ไหนได้ไหน
นี่ใต้นี้ใต้นี้เป็น หกดี ไม่ดูแบบดูดูแบบเรียบๆนะครับไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์เยอะก็ดูแบบ
แล้วก็มีบางโคนหน้า
อ่า
บางคนหน้าบางคนหน้า
นี่นี่เขาเรียกว่าบางคน
เอ๊ะ
ชอบเดี๋ยวลองขี่ออกไปให้ดูดีกว่า
อืม
เฮ้ยคันไหนรถใครเนี่ยขวางวะเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยผมไม่หุ้มไม่หุ้มสีที่นี่ยังมาขวางอีกโอ้ตายแล้วตายแล้วไปหุ้มไปไปหุ้มก่อนไปหุ้มก่อน
ตายแล้ว ไปปะขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
ไปแล้วก่อนเร็ว
เออเฮ้ยคันนี้ limited นะพี่
เดี๋ยวลองขี่ออกออกแสงให้ดูว่าว่ามันแบบประกายวิบวิบวับยังไงบ้าง
โอเค
สวยนะ
สวยนะ
เนี่ยคันแรกในเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือเป็นคันแรกของประเทศได้ครับเพราะส่วนใหญ่ อาร์ หก อะครับจะไม่ค่อยมีใครที่แบบว่าแรปสีนี้กันนะครับ เป็นสีที่แบบ แตกต่างนะฮะใครใครที่เห็นสีนี้ฮะจะบอกเลยว่าเป็นรถของกล้องละเมอเป็นคันแรกครับอาจจะต้องจดจำคันนี้เอาไว้ อ่ะเดี๋ยวลองขี่ตรงกลางแดดให้ดูนะว่า ว่าสีมันจะเงาแค่ไหน
ไปแล้ว สวยนะ
เงาตาแตก
แสบตา
เงาแบบตาแตกอะทุกคน ชื่อสวยจริง โอ้ ชอบจริงๆเลยคัน โอ้ยชอบจริงๆเลยคันนี้นี่มีกล่องให้ด้วยไอ้บ้า คันนี้ สวยเงาครับผมถือว่าโอเคฮะ โอเคเลยครับ คันแรกในประเทศครับทุกคนครับ YAMAHA อาร์
โอ้
ซิก ครับจดจำไว้ครับนี่คือรถกล้องละเมอทุกคนฮะ แล้วขับไปไหนก็ทักทายกันได้ครับไม่ต้อง ผมผมไม่ค่อยมีกลุ่มฮะเรียกผมด้วยให้ผมเข้ากลุ่มหน่อย <laughs> โอเคนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถ YAMAHA อาร์ ซิก นี้ ไปตกแต่งอะไรเพิ่มหรือว่าออกทริปที่ไหนครับผมเดี๋ยวติดตามไว้เลยว่า มันจะสนุกแค่ไหนนะครับผมเพราะตรงนี้เป็นคลิปแรกนะที่กล้องละเมอเอารถ อาร์ ซิก มาออกปกตินี่กล้องละเมอจะขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นะแต่เดี๋ยวตอนนั้นขายไปแล้วไม่เป็นไรเอา อาร์ ซิก เนี่ยแหละหล่อสุดนะ
เอาไปชั่งเอาไปชั่งกิโลขายแล้ว
ครับช่างกิโลขายแล้วน่าจะประมาณเกือบสองสามพันกว่าบาทอะ
เออเออ
ไม่รู้นี่ได้กี่บาทไม่รู้เนี่ยนี่เบาๆน้ำหนักเบากว่าด้วยนะ
เออเออเอาลองไหม
ไม่ต้องนะ <laughs> โอเค
นึกว่าจะลองอีกรอบ
พี่อนัทครับผม โอ้พี่นั่งตั้งติดสารเลย
ครับผม
<laughs> มาขอบคุณพี่อนัทมากครับผมขอบคุณมากๆครับที่
เดี๋ยวมิดให้